ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่ พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ท่านสามารถเปิดใช้งานเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ โปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งเตรียมเอกสารการเดินทางและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ สายการบินไทยสมายล์กัปตันตรีทางนักบินผู้ช่วยคิริบูและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านในเที่ยวบินต่อไป สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายการบินไทยสมายล์เส้นทางบินราคาบัตรโดยสารและรายการโปรโมชั่นล่าสุดท่านสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสมายล์แอร์ ดอท คอม ศูนย์บริการลูกค้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 หรือ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ทางบริษัทคะเมื่อเครื่องบินจอดสนิทแล้วขอให้ผู้โดยสารทุกท่านยังคงนั่งประจำที่ พนักงานต้อนรับจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการลงจากเครื่องให้ท่าน ขอให้ท่านผู้โดยสารโปรดรอสักครู่และขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ Dear passenger, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. The time now is ten minutes to ten p m. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. You may use mobile phone and electronic devices in this period. Please open the bin slowly and carefully beware falling items. Please make sure that you have your belongings with you. Thai Smile Captain Three First Officer Kiriboon and, and all the cabin crew, we would like to thank you for flying with us, and we look forward to see you again soon.
J'ai un avion passé.